ยูกิ ไอ้ยายา ยูกิครับ หาคุยกับยายกันสองคน
แก้มเป็นแก้มจริง
คุยกันสองคน คุยกันสองคน คุยกันสองคนเดี๋ยวอีกไม่กี่วันยายจะพาไปเที่ยว โอเคไหม
เปลี่ยนบรรยากาศยูกิ
โอเคไหมครับ อ้าวเอล โอเคเหรอ เอลเลย โอเคเลยเหรอเดี๋ยวยายพาไปเที่ยว โอเคนะ โอเค โอเคโอเค
หนูอยากไปตั้งนานแล้วค่ะ
ใช่ไหม ใช่ไหมครับ
หนูอยากไปตั้งนานแล้วครับ
โอเคโอเค โอเค โอเคโอเค
ว้า
โอเคโอเค เนี่ยมองตามกล้องอากง
เอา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  อาจิว
งา อะไรของหนู
จะไอก็ไอจะจามก็จามเอาเลือกสักอย่างลูก เ
ไอ้ยา คุยกับอากง
ไอ้เย
ยิ้มด้วย
้
เขาชอบเหมือนกับเขารู้ว่าเนี่ยโทรศัพท์นี่เป็นเนี่ยเขาเพราะคุยกับป้าเขาทุกวันไง
ใช่
เขาต้องเห็นอยู่อย่างเงี้ย หยาหยาหยา ไอ้โยกินั่นอะไรเนี่ย
อันนี้ป้าป้าชื่อป๋อชัย
ไอ้ยา
ยูกิชื่ออะไรดีครับ
เฮ้
นะ
เฮ้
ยูกิชื่ออะไรดีชื่อภาษาจีนนะ ขุนเขาแห่งทองคำ ขุนเขาแห่งโชคลาภ
โอ
หรือจะเอาขุนเขาแห่ง
้
ความร่ำรวยฮะ
ดึกแล้วนะ หาจะนอนไหมเนี่ย
นั่นแหละปัญหา
ยูกิจะเป็นแบทแมนทุกวันเลย
ตัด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 
ยูกิเป็นแบทแมนทุกวันเลย แม่ไม่ได้นอนใช่ไหม
คุณแม่บอกมีเด็กไม่นอนหนึ่งอัตรา
ไอ้ยา ไอ้โยโย่
เริ่มห
ตาใสเลย
น้าเริ่มเหมือนป๋อ
<laughs> ตาใสเลย นั่น นั่นแหละ ก็ตาใสเลยไง ไม่ยอมนอนกลางคืนน่ะ อันเนี้ยกลางคืนไม่ยอมนอน
ไม่หลับไม่นอนเลยฮะ ไม่หลับไม่นอนเลยคนนี้
เนี่ย ตาใส วันนี้วันที่1 ธันวา ยูกิอายุ2 เดือน
6 วัน
กับ6 วัน
7วัน7 วัน7วัน
ที่1 สัปดาห์พอดี โอ้เย่ใช่ใช่โอ้เย่ โอ้เย่โอ้เย่โอ้เย่ โอ้เย่วันนี้วันที่1 ธันวาใช่ไหม อาม่าว่าจะซื้อหวย ไม่เลยซื้อเลยมันออกมาจ้อย โอ้ยยายา ไอ้ยายยายาโอ้ยเล่นตลอด กำลังอ่อแอพอแล้วตา
เอ๊ะเอ๊ะ
ผมอยากนั่ง
โอเค
ผมอยากนั่ง ผมอยากนั่ง
อันนี้หลานชายคนใหม่ชื่อยูกิจังยูกิซังครับ ไม่ยอมนอนเลย นอน5 นาที10 นาทีลุกแม่บอก ไอ้ยา นี่ใส่หมวกมีเรดาร์ตรงนี้ <laughs> ใส่หมวกมีเรดาร์ด้วย
ไม่อ่ะ